มีนักปฏิบัติธรรมบางท่านเนี่ย ให้พูดถึงเรื่องอาทิตตปริยายสูตร ปฏิจจสมุปบาท ไตรลักษณ์ และจิตเจตสิกรูปนิพพาน ว่าหลักทั้งสี่นี้มันเกี่ยวข้องโยงใยกันอย่างไรเพราะเหตุใด และแสดง ให้เห็นว่า เป็นมรรค ดับทุกข์ อันนี้ก็ค่อนข้างจะยุ่งยากหน่อยแต่ไอการปฏิบัตินะความจริงเนี่ย มันไม่ต้องไปรู้อะไรมากมายหรอก แต่ก็คือรู้หลักการปฏิบัติแล้วก็ทำตามการปฏิบัติไปเรื่อยๆแหละ แต่มันก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าปฏิบัติว่า ผู้ที่แนะนำ ในการปฏิบัติเนี่ยไม่รู้จริง มันก็ทำให้ผู้ปฏิบัติตามเนี่ยหลงตามกันไป แล้วพระพุทธเจ้าสอนว่าไม่ต้องเชื่อโดยถือว่าผู้พูดเชื่อถือได้หรือไม่ต้องเชื่อโดยถือว่าสัมมณะผู้นี้เป็นครูบาอาจารย์ของตน ไม่ต้องเชื่อโดยการอ้างตำรา ใน10ประการเนี่ยไม่ต้องเชื่อโดยการฟังตามเป็นของเก่าตื่นข่าวอ้างตำรานึกเดา คาดคะเน ตึกตามอาการถูกต้องตามลัทธิของตนคนที่พูดเชื่อถือได้สัมมณะผู้นี้เป็นครูบาอาจารย์ของตนนะหรืออาจจะขาดไปบางข้อเนี่ยก็ จำไม่ได้นะ ก็นี้เรามาพูดถึงเรื่อง อาทิตตปริยายสูตรเนี่ยตะกี้นี่ก็ไปเปิดดูใน Google บ้าง ว่าอ๋อพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ ท่านเผยแผ่ใหม่ๆ ท่านก็ไป โปรดชฎิลสามพี่น้องนี่ก่อน มีอุรุเวนทีขยากัสสปะ ที่กรุงราชคฤห์ซึ่งเป็นเมืองหลวงของแคว้นมคธนะ ก็ไปอาศัยอยู่ในโรง เก็บฟืนลึกโรงอะไรเนี่ยนะที่เขาทำการที่จะบูชาไฟกันเนี่ยพวก ลัทธิชฎิลสามพี่น้องเนี่ย คราวนี้ท่านก็ได้ไปแสดงในเรื่องหลังจากที่ว่าได้ไป ดัดสันดาน หรือไปทำพี่ที่แสดงไอ้ปาฏิหาริย์ต่างๆ ให้ดูให้คนพี่ดูก็คืออุรุเวนเนี่ยปราบจนอยู่หมัดแล้ว คราวนี้ก็ คนน้องคนกลางและก็คนน้องเนี่ยก็ เข้ามาสมทบก็คือลอยแพไอ้บริขารต่างๆแล้วเข้ามาเป็น นับถือพุทธเจ้านะแล้วก็ได้ฟังธรรมเรื่องอาทิตตปริยายสูตร อันนี้อาจจะ ท่านผู้รู้ว่าขอเข้ามาด้วยขออภัยด้วยถ้าพูดอะไรมันไม่ตรงตามตำรานักนะเพราะว่าไอ้ตำราเนี่ยมันทิ้งมานานแล้วเอาแค่รักษาจิต นะปฏิบัติไปวันๆนึงเห็นทุกข์กับความดับทุกข์กันนะ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากอะก็ ท่านที่รู้ก็อยากจะรู้รายละเอียดจริงๆก็ทดลองไปเปิดดูใน Google หรือว่าในหนังสือพระไตรปิฎก นะก็จะรู้รายละเอียดที่ดี ท่านแสดงถึงเรื่อง นะว่า ไฟเป็นของร้อนอาทิตย์เนี่ยดวงอาทิตย์เบื่ออาทิตย์เนี่ยเป็นเรื่องของร้อน ไฟเป็นของร้อนก็ไฟในใจของเราก็คือไฟราคะโทสะโมหะเนี่ย นะมันเป็นต้นเหตุ นะก็โดยมีที่ว่าท่านแสดงให้เห็นถึงเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์ซึ่งเป็นอายตนะภายนอกและเป็นของร้อน ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เป็นของร้อน วิญญาณที่อาศัยตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นของร้อน เมื่อ มีวิญญาณมีรูปมีตาก็มีผัสสะ ทำให้วิญญาณ ออกมารับรูปนะ เมื่อมีผัสสะแล้ววิญญาณออกมารับรูปเนี่ยวิญญาณเนี่ยก็มีหน้าที่นำนะเรื่องของรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมอารมณ์เนี่ยเข้าไปรายงานที่จิตที่ใจ นะเป็นสุขก็บ้าง นะเป็นเวทนา นะผัสสะเนี้ยวิญญาณนำไปทำให้เกิดเอาไปกระทบใจก็เกิดเป็นเวทนาก็คือความ สุขความทุกข์หรือความไม่สุขไม่ทุกข์ก็คือความเฉยๆอันนี้เมื่อไป รายงานปุ๊บเนี่ย ใจเนี่ยที่มันมีราคะอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยที่มันมีกิเลสเนี่ยนะราคะโทสะโมหะซึ่งเป็นของร้อนอยู่แล้วเนี่ยมันไหม้อยู่ในจิตในใจแล้ว มันก็จะทำให้เกิดความพอใจไม่พอใจดีใจเสียใจอะไรขึ้นมาทำให้เกิดความทุกข์กันแหละ คราวนี้เวลาเราจะตัดเนี่ย เราตัด นะดูที่ว่ามโนสัมผัสเนี่ยที่ใจเต้นเนี่ยเห็นความเกิดดับของจิตและกลายเป็นมโนวิญญาณแล้วก็ออกทางมโนทวารก็เป็นอันว่าเห็นรูปนามเกิดดับเห็นพระไตรลักษณ์ นะเป็นการที่เรียกว่าอธิบายพ้องไปเลยรวมไปเลย